สวัสดีค่ะพบกับผมแพงกิ้งนะฮะ นี้มา อยู่ที่ quest อยู่ที่ งานปีใหม่ของ Royale High นะคะ วันนี้จะมา จับกระต่ายกัน จับกระต่ายเราไปหาคุณแจมจูคนนี้เลยค่ะ กดรับไปเลย ตรงนี้คุณต้อง มองดีๆ ปรับสีก็ดี ตัวน้องกระต่าย ขาวสีขาวก็จะเป็นเรืองแสงนะคะเดี๋ยวถ้าเป็นพวกสีอื่น สีดำจะมองยากหน่อยหาดีๆ เปิดแสงให้สุด นี่คือถนนนะตาสีแดง จับเลยหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นกลมๆปูหิมะก็จับไปมันคือกระต่ายค่ะ จับเลยจับเลยตัวหนึ่ง ตัว7ตัว ตามไป โอ้ตรงนู้นก็มีอีก ไปดำเฮ้ย โอเค8 9ตรงนู้นอีก 11นี่มีอีก 2 3ตัวนี้มีไหมเอ่ย อ๋อมีเกือบละ เฮ้ย ดี กินช้าหน่อย สังเกตดีๆนะตามพวกตามถนนจะมองง่ายหน่อย ดูนึกว่ากระต่าย นู่นนู่นนู่น เต็มเลยค่ะ มี2ตัว ตัวเดียว นี่ต้องไปดูแถบนี้ อ๋อตัวนั้นเห็นกระต่ายดำตัวหนึ่ง กระต่ายขาวดำ กระต่ายดำ โอเค อาจจะวกๆวนๆนะ เพราะว่าการหาให้ทั่ว อ๋อ สีที่ตีฝีเท้าไปเลยค่ะ สี25โอเค หากลับไปหาเธอเลยค่ะ เย่เสร็จแล้วก็ได้กระโปรงมานะคะ เจอกันใหม่ quest หน้าค่ะ